สวัสดีครับ พบกับ Set-thong ครับ ในคลิปนี้ผมนำข้อมูลเกี่ยวกับประกันสังคมมาฝากทุกๆท่านกันนะครับ เหตุเพราะว่ามีบางท่านสอบถามมาหลังจากที่ดูคลิปเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิประโยชน์ การใช้ประกันสังคมหลังจากการตกงานหรือว่างงานหรือออกจากงาน ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ มีปัญหาเรื่องการออกจากงาน การตกงานกันมาก เมื่อออกมาแล้วต้องทำอย่างไรกับประกันสังคม หรือบางท่านอาจจะอายุมากแล้วเกษียณอายุไปออกจากประกันสังคมไปจะต้องทำอย่างไร ผมเคยทำคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วก็มีสอบถามพูดคุยเข้ามาอยู่เรื่อยๆว่า ประกันสังคมแบบนั้นต้องยังไงต้องอย่างนี้ต้องยังไงนะครับ ก็มีคำถามว่าแล้วมันมีสามมาตรานะครับสามมาตราที่ว่านั้นมันแตกต่างกันอย่างไร ผมก็เลยไปหาข้อมูลแล้วก็นำมาทำเป็นคลิปมาฝากนะครับ จะได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของประกันสังคมนะครับ ว่ามันมีสามมาตราในสามมาตรานั้นมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ในส่วนของประกันสังคมนั้นเขามีไว้เพื่อให้รัฐ นะครับ สมทบเงินส่วนหนึ่งเข้าไปในระบบประกันสังคม แล้วเราก็สมทบเงินส่วนหนึ่งเข้าไปในประกันสังคมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยประกันสังคมก็จะนำเงินกองกลางนี้ไปบริหารจัดการนะครับ เราไม่ลงไปมีส่วนเกี่ยวข้องตรงนั้นว่าผมไม่พูดถึงว่าเอาไปบริหารจัดการแล้วจะกำไรหรือขาดทุนอะไรไม่ไม่เอาไปพูดถึงตรงนั้น เราพูดถึงสิทธิประโยชน์ที่เราควรจะได้รับ นะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างและแตกแตกต่างกันอย่างไรในสามมาตราที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับ ทีนี้สำนักงานประกันสังคมเขากำหนดไว้สามมาตรา มีมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ นะครับ ทั้งสามมาตรานี้นะครับ มีที่มาที่ไปที่ แตกต่างกันนะครับ มีการสมัครที่แตกต่างกัน มีมีสิทธิประโยชน์ที่ แตกต่างกันนะครับ ท่านที่ไม่รู้จะได้รู้ว่าแต่ละมาตรานั้น มีที่มาที่ไปอย่างไร สิทธิประโยชน์เป็นอย่างไร ต้องสะสมเงินสมทบเข้าไปอย่างไรนะครับ เอาเฉพาะในส่วนของตัวเรานะครับ ในส่วนของตัวเรานะครับ หลังจากที่เราส่งเงินสมทบไปแล้ว มีระยะเวลาตามกฎหมายแล้ว สิทธิประโยชน์มันก็เกิดกับตัวเรา อย่างเช่นไปรักษาพยาบาลนะครับ เจ็บไข้ได้ป่วยธรรมดาธรรมดา ถ้าเข้า โรงพยาบาลประกันสังคมที่เราเลือกไว้ เราก็ไม่ต้องจ่ายเงินนะครับ มีอะไรบ้างในแต่ละมาตรา เริ่มที่มาตรา สามสิบสาม นะครับ มาตรา สามสิบสาม นั้นคุณสมบัติคือเป็นพนักงานเอกชนทั่วไป พนักงานบริษัทนั่นเอง พนักงานบริษัทหรือพนักงานเอกชนทั่วไป เป็นลูกจ้างที่มีสังกัด มีนายจ้างนะครับ ในสถานประกอบการต่างๆ ที่เราเรียกว่าบริษัทหรือบริษัทเอกชนทั่วไปนั่นเอง นะครับ เอ่อ เมื่อมีนายจ้าง นายจ้างก็จะหักเงินสมทบจาก เงินเดือนของเรา ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน หรือประมาณสูงสุดไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทของเงินเดือน ของเงินเดือนที่ว่านี้ใครจะเงินเดือนเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ว่าฐานที่เขาเอามาคิดนั้นไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับท่านจะเงินเดือน ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น แล้วแต่แต่ว่าเวลาเขาเอามาคิดประกันสังคมเขาก็คิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หากออกมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสมทบก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับถ้าใครไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็คิด ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คำนวณออกมานะครับว่ากี่บาทเงินเดือนเท่าไหร่ นะครับทีนี้สิทธิประโยชน์ของมาตราสามสิบสามนะครับสิทธิประโยชน์ของคนที่ทำประกันสังคมมาตราสามสิบสามมีอะไรบ้าง หนึ่ง ว่างงาน สอง เจ็บป่วย สาม คลอดบุตร สี่ สงเคราะห์บุตร ห้า ทุพพลภาพ หก ชราภาพ เจ็ด เสียชีวิต นะครับ การสมัคร ในเรื่องของการสมัครนั้นนายจ้างจะเป็นผู้ดำเนินการให้ถ้าอยู่ในมาตราสามสิบสาม นะครับพอเราเริ่มเข้าไปสังกัดหน่วยงานบริษัทหรือบริษัทเอกชนนะครับ นายจ้างหรือฝ่ายบุคคลเนี่ยเขาก็ดำเนินการเลยเอาชื่อของเราไปเข้าระบบแล้วก็นำไปขึ้นทะเบียนที่ประกันสังคมโดยนายจ้างต้องเป็นผู้ดำเนินการทำให้ นะครับแล้วก็มาหักเงินเดือนเราไปสมทบจ่ายกับประกันสังคมรัฐบาลส่วนหนึ่งเราส่วนหนึ่งนะครับเรา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เราก็จะมีชื่ออยู่ในประกันสังคมประกันสังคมเขาก็จะให้เราเลือกโรงพยาบาลว่าเราจะเลือกโรงพยาบาลไหนที่เราจะเข้าไปได้สะดวกที่สุดอันนี้คือมาตราสามสิบสามนะครับ ต่อไปเป็นมาตราสามสิบเก้า คุณสมบัติของมาตราสามสิบเก้าคือ ลาออกจากงานเอกชนแล้วนะครับ เราทำมาตราสามสิบสามเราจะตกงานเราว่างงานเราออกจากงานเราจะไม่ทำงานแล้วเราจะไม่ทิ้งประกันสังคม เราก็มาสมัครมาตราสามสิบเก้า นะครับคือลาออกจากงานประจำบริษัทเอกชนแล้วนะครับเคยเป็นผู้ที่ประกันตนมาตราสามสิบสามมาก่อนนะครับหรือส่งเงินสมทบมามากกว่าสิบสองเดือน นะครับนี่คือคุณสมบัตินะครับหรือลาออกจากการ ทำงานในบริษัทเอกชนมาไม่เกินหกเดือนการทำงานในบริษัทเอกชนเราทำมาตราสามสิบสาม เมื่อเราออกจากงานตกงานว่างงานในกรณีใดก็แล้วแต่ เรายังสามารถมีสิทธิประโยชน์กับประกันสังคมอยู่ต่ออีกหกเดือน นะครับ ภายในหกเดือนนี้ถ้าเราตัดสินใจว่าเราจะทำมาตราสามสิบเก้าต่อเราต้องรีบทำอย่าให้เกินหกเดือน เพราะถ้าเกินหกเดือนมันจะขาดจากการเป็นประกันสังคม ในมาตราสามสิบสามแล้วต่อประกันสังคมมาตราสามสิบเก้าไม่ได้ นะครับงั้นเขาจึงมีข้อกำหนดว่าลาออกจากงานไม่เกินหกเดือนจึงจะสมัครมาตราสามสิบเก้าต่อได้ ทีนี้เมื่อสมัครมาตราสามสิบเก้าแล้วเนี่ยเราต้องส่งสมส่งเงินสมทบเอง เดือนละสี่ร้อยสามสิบสองบาท สี่ร้อยสามสิบสองบาทเราส่งสมทบเอง สี่ร้อยสามสิบสองบาทมันคิดที่ฐานเงินเดือนประมาณ แปดพันหกร้อย โดยประมาณนะครับ แปดพันหกร้อย กว่าบาท นะครับ ต่อไปเป็นมาตราสี่อันนี้สิทธิประโยชน์ก่อนสิทธิประโยชน์ของมาตราสามสิบเก้านะครับ สิทธิประโยชน์ของมาตราสามสิบเก้า หนึ่งเจ็บป่วย สอง สงเคราะห์บุตร สาม ทุพพลภาพ สี่ ชราภาพ ห้า เสียชีวิต การสมัครเราต้องสมัครด้วยตนเองที่สำนักงานประกันสังคมพื้นที่ นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ว่าเรา เอ่อเราออกจากงานเราก็ ขาดจากมาตราสามสิบสามเรายังมีสิทธิอยู่อีกหกเดือนภายในหกเดือนถ้าเราตัดสินใจที่จะสมัครมาตราสามสิบเก้า เราก็ไปติดต่อประกันสังคมบอกว่า เรา มีสิทธิประโยชน์ ภายในหกเดือนอยู่ แล้วเราจะสมัครต่อมาตราสามสิบเก้าประกันสังคมก็จะดำเนินเรื่องให้นะครับพร้อมกับ ขอเอกสารต่างๆเพื่อทำการหักเงินหรือให้เราจ่ายเงินเข้าไปเดือนละสี่ร้อยสามสิบสองบาท ประกันสังคมเขาจะจัดการให้เราเราต้องดำเนินการด้วยตนเองเพราะเราไม่มีนายจ้าง นะครับนี่คือมาตราสามสิบเก้า ต่อไปมาตราสี่สิบ นะครับ มาตราสี่สิบนี้คุณสมบัติคือเป็นอาชีพอิสระฟรีแลนซ์หรืออาชีพค้าขาย นะครับ ไม่สังกัดนายจ้างไม่มีนายจ้างต้องดำเนินการต่างๆด้วยตนเอง มาตราสี่สิบ ทำได้เฉพาะคนที่มีอายุ สิบห้าถึงหกสิบห้า ปีเขากำหนดเล้งอายุไว้นะครับ อยู่ที่ สิบห้าถึงหกสิบห้า ปีนะครับ การส่งเงินสมทบมีสามทางเลือก ทางเลือกที่หนึ่งส่งเจ็ดสิบบาทต่อเดือน ทางเลือกที่สองส่งหนึ่งร้อยบาทต่อเดือน ทางเลือกที่สาม ส่งสามร้อยบาทต่อเดือนนะครับ มาตราสี่สิบเราดำเนินการเอง นะครับเป็นอาชีพอิสระ ไม่มีนายจ้าง ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับ นายจ้างเลยนะครับ แต่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลเหมือนเดิมคือ รัฐบาลส่งเงินสมทบเราส่งเงินสมทบ นะครับ ทีนี้มาดูเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิประโยชน์ สิทธิประโยชน์เนี่ยมีสามทางเลือกเพราะเราเลือกที่จะส่งเงินสมทบสามทางเลือก ทางเลือกใดก็แล้วแต่เราเลือกทางไหนก็สิทธิประโยชน์ได้ทางนั้นทางเลือกที่หนึ่ง หนึ่งเจ็บป่วยสองทุพพลภาพสามเสียชีวิตนี่คือส่งเจ็ดสิบบาทนะครับทางเลือกที่หนึ่งทางเลือกที่สองส่งหนึ่งร้อยบาท เราก็จะได้สิทธิประโยชน์เจ็บป่วย ทุพพลภาพเสียชีวิตชราภาพนะครับอันนี้ส่ง สมทบหนึ่งร้อยบาท ทางเลือกที่สามเราส่งเงินสมทบสามร้อยบาทแพงหน่อยนะครับมันจะเกิดสิทธิประโยชน์ที่ดีขึ้นก็คือเจ็บป่วย ทุพพลภาพเสียชีวิตชราภาพสงเคราะห์บุตร นะครับ เราจะเลือกสิทธิประโยชน์อย่างไร เราก็เลือกส่งเงินเท่านั้น นะครับมีสามทางเลือกนะครับมาตราสี่สิบ ทีนี้การสมัครเนี่ยในมาตราสี่สิบเราต้องไปสมัครด้วยตนเองที่ประกันสังคมพื้นที่ หรือสมัครผ่านเว็บไซต์ประกันสังคม นะครับลองดูครับว่าเราจะต้องการสิทธิประโยชน์ในระดับไหนนะครับถ้าไม่คิดอะไรมาก ก็ทางเลือกที่หนึ่ง เจ็ดสิบบาท ต้องการเพิ่มมากขึ้นก็เป็นทางเลือกที่สองร้อยบาทต้องการเพิ่มมากขึ้นสูงสุดเลยก็เป็นทางเลือกที่สามส่งเงินเดือนละสามร้อยบาทนะครับ ในเรื่องของ ประกันสังคมมันเป็นเรื่องของ การที่รัฐบาลส่งเงินเข้าไปในประกันสังคมก้อนหนึ่งเราส่งเข้าไปก้อนหนึ่งไปสมทบกันไปกองอยู่ในประกันสังคม หลังจากนั้นประกันสังคมเขาก็จะเอาเงินก้อนนี้ไปบริหารนะครับ เขาจะไป เล่นหุ้นจะไปลงทุนซื้อหุ้นตาม หน่วยลงทุนต่างๆหรือจะไปบริหารอะไรก็เรื่องเขาเขาจะมีคณะกรรมการนะครับบริหาร ให้เกิดผลกำไรจากเงินสมทบที่ รัฐบาลส่งเข้าไปเราส่งเข้าไปไปกองอยู่ในกองกองทุนประกันสังคม กองทุนประกันสังคมเขาก็มีคณะกรรมการมีหน้าที่ทำให้เงินก้อนนี้มันงอกเงยขึ้นมา จากเดิมมีหนึ่งก้อนจะให้เพิ่มเป็นเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เขาก็ไปบริหารจัดการกันนะครับอันนี้ผมไม่ไปลงรายละเอียดตรงนั้นเรารู้แต่ว่าสิทธิประโยชน์ของเราในสามมาตรานั้นมีอะไรบ้าง แล้วเราต้องทำอะไรบ้างกับมัน นะครับ ประกันสังคมเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าสิทธิประโยชน์ใกล้ตัวเราเลือกที่มันใกล้ตัวที่สุดคือเจ็บป่วย ถ้าเรามีประกันสังคม เราไปเข้าโรงพยาบาลนะครับเราก็ไม่ต้องไปจ่ายเงิน ในระดับหนึ่งนะครับ ที่ระเบียบของประกันสังคมกำหนดไว้เขาก็มีกำหนดไว้ถ้าเกิดมันมาก เกินระเบียบที่กำหนดเราก็อาจต้องจ่ายเพิ่มนะครับอันนี้ต้องไปลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่าเกี่ยวกับโรคอะไรโรคอะไรด้วย นะครับ ถ้าพูดในแง่ของ เอ่อมนุษย์เงินเดือนหรือคน พื้นๆนะไม่ร่ำรวยอะไรการมีประกันสังคมถือเป็นเรื่องดี นะครับทำให้เรามี ความปลอดภัยในชีวิต การเจ็บป่วยก็จะมีโรงพยาบาลรักษาแล้วแต่เราเลือกลองดูนะครับในรายละเอียดครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ